นุ่มค่ะ เดี๋ยวกัดให้ดู วันนี้ค่ะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วไปเจอมา อันแบบมันจะเป็นอันเล็กๆแช่แข็งเอาไว้ นี่คืออาหารของคนตุรกีเลยนะคะ เดี๋ยวจะผสมแป้งง่ายๆให้ดู น้ำค่ะ น้ำเปล่าธรรมดาหนึ่งถ้วยตวง หรือใครจะใช้นมก็ได้ วันนี้จะใส่โยเกิร์ตด้วยนะคะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าใช้น้ำครึ่งหนึ่งนมครึ่งหนึ่งอ่ะ แป้งเขาจะนุ่มกว่า ถ้าใช้น้ำอย่างเดียวเนี่ย แป้งเขาจะกระด้าง มีนาจะแก้โดยการใส่โยเกิร์ต น้ำเนี่ยใช้เป็นน้ำอุ่นก็ได้นะคะ แต่วันนี้ใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้อง แล้วก็โยเกิร์ตหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ยีสต์ลงไปค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา แล้วแต่เลย มีนาใส่สอง น้ำตาลทรายค่ะ ใครเป็นเบาหวานไม่ต้องใส่ ใส่เพื่อให้มีรสชาติและให้ยีสต์เขาทำงานเร็วขึ้น แป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือแป้งขนมปังก็ได้ นี่คือเบสิก อู้ ลืม ลืมใส่น้ำมัน น้ำมันพืชค่ะ สองช้อนโต๊ะ หรือน้ำมันมะกอกก็ได้ ใส่เพื่ออะไร เพื่อขนมปังเขาจะได้นุ่มขึ้น แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งถ้วยตวง สองถ้วยตวง ทันไหมคะ เกลือครึ่งช้อนชา เดี๋ยวเราจะนวดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แป้งเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ นวดมือได้ไหม นวดได้ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำกินประมาณ สามสี่ คนนะคะ ถ้าใครทานน้อยทานคนเดียว หารครึ่ง เดี๋ยวมีนาขอนวดเครื่องนะคะ วันนี้แต่จริงๆนวดมือได้สบายค่ะตัวนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดกันค่ะ แป้งแห้งเติมน้ำนะคะ แป้งแฉะเติมแป้ง อย่างนี้นะคะ พอเรานวดแป้งให้เนียนแบบนี้แล้วนะอ่ะใช้แป้งทั้งหมดนะคะ สองถ้วยตวงครึ่งกับอีกสองช้อนโต๊ะอ่ะ เสร็จแล้วเราจะพักแป้ง ให้ขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ การพักแป้งนี่สำคัญนะคะ ต้องพักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่านะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตัวไส้ของขนมปังที่จะทำวันนี้นะคะ เขาเรียกว่ามินิ pide ค่ะ pide ก็คือแบบยาวๆ แต่ว่าวันนี้มินิมีนาจะทำแบบสั้นๆ เพราะว่าไปเจอแบบแช่แข็งมา ส่วนผสมนะคะก็จะมีหอมหัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้กะเอาได้เลยพริกหยวกนะคะ จะเผ็ดหรือไม่เผ็ดก็แล้วแต่เรา เนื้อค่ะ เนื้อไม่ติดมัน ถ้าติดมันติดได้ไม่เยอะ แล้วก็มีมะเขือเทศ กะกะเอาเลยค่ะ จริงๆเราต้องมีใบพาสลีย์ด้วยนะ แต่มีนาไม่มี ไม่มีไม่ใส่ เราจะเอามาบดกันค่ะ ก็จะมีปรุงรสด้วยเกลือนะคะนี่เป็นที่แน่ๆเลย เกลืออย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม นะคะพริกไทย พริกป่นใครที่ชอบเผ็ดใช่ไหมเขาก็กันเลี่ยนเขาก็ใส่พริกป่นลงไปด้วยแล้วก็บางคนนะคะชอบใส่ใบออริกาโนแต่มีนาไม่ใส่มีนาคิดว่ามันไม่เข้ากันกับอาหารอันนี้แล้วก็ใครอยากใส่ผงยี่หร่านะคะก็ใส่แต่ว่ามีนาไม่ใส่เพราะมีนาก็คิดว่ามันก็ไม่เข้ากันนะคะกับ กับอันเนี้ยมีนาชอบแค่เนี้ยทุกคนจะเห็นมีนาใส่อยู่แค่นี้เพราะว่าที่บ้านกินอยู่แค่นี้ เดี๋ยวเรานวดนะคะแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นสักหนึ่งชั่วโมง แค่นี้เอง พักแป้งเสร็จแล้วนะคะมีนาก็จะเอาออกมา ในส่วนของ Facebook นะมีนาจะตัดเพลงทิ้งไปเลยนะคะ หลังจากนี้ เพราะว่าโดนค่ะวิดีโอแรกไม่โดนวิดีโอสองโดนมีนาก็งงตัดทิ้งมันไปเลยค่ะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะสมมติแป้งเขาเหลวเกินแบบนี้เห็นไหม แต่จริงๆอย่างเงี้ยใช้ได้เราโรยแป้งเพิ่มได้ค่ะ แล้วเราก็มานวด ให้เขาเนียนๆหน่อยนึง เราทำเป็นชิ้นตามที่เราพอใจได้เลยแต่วันนี้มีนาจะทำเป็นชิ้นเล็กๆเพราะฉะนั้นจะตัดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆจำนวนกรัมไม่ได้ชั่งให้นะคะกะเอาตามประสบการณ์ บางครั้งทำชิ้นใหญ่เนี่ยจริงๆมันทำชิ้นใหญ่ได้ไงทำชิ้นใหญ่เนี่ยมันเป็นแบบรูปทรงแบบเดิมๆแล้วลูกไม่กิน เพราะฉะนั้นเราเป็นแม่เราก็ต้องทำเป็นรูปทรงเล็กๆเอาเล็กๆเลยค่ะนี่คือยังใหญ่เกินด้วยซ้ำนะแต่ไม่เป็นไร ตัดได้กี่ก้อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะได้ยี่สิบสองชิ้นนะคะแล้วเราจะเอาผ้าชุบน้ำเนี่ยค่ะบิดหมาดๆคลุมพักแป้งไว้สิบนาที มาค่ะเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้แบบนี้นะคะพอเราทำเสร็จเราจะเอาไปแช่แข็งเลยก็ได้ก็คือใส่ช่องแข็งเลยพอจะทานเราค่อยออกมาอบได้เลยคนตุรกีก็ทำแบบนี้ขายนะอ่ะ แต่ว่าเนื้อเนี่ยเขาจะแห้งกว่านี้นะของมินานี่ก็คือจะฉ่ำไปหน่อย นาจะทำให้ดู โรยแป้งลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะ รีดให้เขาเป็นยาวๆ เราต้อง เราต้องกลับด้านแล้วรีดอีกครั้งนะคะเพราะว่าแป้งก็จะหดตัวลงเข้ามา แล้วทำยังไงตักเอาแต่เนื้อนะคะไม่เอาน้ำนะ ใส่ลงไปแบบนี้ จะมากจะน้อยแล้วแต่เราค่ะก็ แล้วก็ปิดตรงนี้ห้ามมีเนื้อนะถ้ามีเนื้อมันปิดไม่ได้ เอามือแตะแป้งหน่อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ พอมันเป็นน้ำแล้วมันติดมือไง อ่ะอะไรนะแล้วก็เอาอันเนี้ยเข้ามาแบบเนี้ย เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะมินิ pide เนี่ยเขาทำขายกันเนี่ยเขาทำขายกันแบบนี้ เห็นเขาทำขายอยู่ค่ะเลยเกิดไอเดียขึ้นมาเพราะว่าลูกมีนาเนี่ยชอบหิวตอนคืน ก็เลยจะทำแช่ตู้เย็นไว้ พอหิวก็ เอาออกมา อบเลยลูก ก็ ปิดค่ะ เห็นไหมตรงไหนที่มันที่มันแบบมันฉ่ำเนื้อแล้วมันจะปิดไม่ได้ เนี่ยตรงนี้เราก็กดกดหน่อย ถ้าเราไม่อยากให้เขาเสียทรง ถ้าจะอบเลยก็อบเลยได้นะคะ เดี๋ยวเราพอทำเสร็จสักสี่ห้าอันแล้วมีนาจะอบให้ดู ถามว่าต้องพักแป้งก่อนอบไหม อยากพักแป้งก่อนอบก็พักได้ค่ะ หรือไม่พักแป้งก่อนอบก็ได้เช่นเดียวกัน เนื้อเนี่ย มันจะ มันจะต่างกันนิดเดียว ถ้าเราพักแป้งก่อนอบใช่ไหมคะ เนื้อเขาจะนุ่มและฟู แต่ว่าถ้าเราไม่พักแป้งก่อนอบ เนื้อเขาก็จะนุ่ม แต่เขาจะไม่ฟูเท่านั้นเอง เดี๋ยววันนี้จะอบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทาไข่แดงค่ะ ผสมนมหรือผสมน้ำก็ได้ หรือไข่แดงเพียวๆก็ได้นะ ถามว่าทำเป็นหน้าพิซซ่าได้ไหม ใส่เป็นแบบพิซซ่าได้ไหม ใส่ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราอบค่ะ ตัวนี้ค่ะที่บอกค้นพบมีนาจะเอาไปแช่ตู้เย็นนั่นแหละ แต่ว่ามันยืดได้เห็นไหมพอมันพักไปสักพักเนี่ย ปิดตรงนี้ปิดให้มันสนิทสนิทนะคะ เพราะว่าพออบแล้วเดี๋ยวมันจะบานออก ตรงนี้ยืด เห็นไหมว่ามันยืดได้ ยืดแบบนี้เลยแล้วก็วาง ตรงนี้ปิดให้มันสนิทสนิท เพราะว่าจากประสบการณ์ของเราแล้ว ถ้าปิดไม่สนิทแล้วพออบแล้วมันจะบานออกแบบนี้ค่ะ แต่ตัวเนี้ยพออบแล้วมันจะบานออกนิดนึงเท่านั้นเอง เดี๋ยวเอาไปแช่เย็นทั้งอย่างนี้เลยค่ะ พอเขาแข็งตัวแล้วนะคะ มีนาก็จะเอาออกมาเป็นอันๆ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ เอาไว้ให้ลูกอบกินตอนกลางคืน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ นุ่มค่ะ แล้วเดี๋ยวกัดให้ดู นี่นะคะ แช่แข็งมาแล้วเห็นไหม เขาก็จะเป็นแบบนี้ คือมันแช่แข็งได้ค่ะ พอจะทานทำยังไง เอาออกมาค่ะ วางไว้อุณหภูมิห้องให้เขาคลายความเย็นสักประมาณสิบนาที แล้วก็ อบได้เลย อบก็ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบเท่าเดิม อันนี้มีนาทาไข่ไข่แดงไว้แล้วค่ะ เพราะว่าขี้เกียจมาทาใหม่อีกรอบ ใส่ไว้งี้แหละ เนี่ย อ่ะ อันไหนมัน เล็กได้มันก็จะได้ ใช้ช่องฟรีซไว้ค่ะ เวลามีแขกหรือว่าใครหิวอะไรอย่างเงี้ย มีนาก็เอาออกมาอุ่นเท่านั้นเอง